ปล่อยข้า
ซันนัว ทำไมทางการยังไม่มาอีกล่ะ
เหลวไหลนายท่านซุนเป็นผู้ใจบุญเลื่องชื่อแห่งอำเภอชิงเฟิงเชียวนะเจ้าจะมาใส่ร้ายโดยไม่มีหลักฐานได้ยังไงกัน ออกไป
ใต้เท้า
ห้ามเสียมารยาท
เรื่องคอขาดบาดตายขอใต้เท้าตรวจสอบใต้เท้า
พอได้แล้วปล่อยข้าออกไปอ้อยร้อนร้อนร้อนจังเลยอ้อยปล่อยข้านะปล่อยข้าสิอ้อยเลิกเล่นแล้วไม่เล่นแล้วฉันไม่อยากถูกเผาตาย
คำแนะนำหาให้ได้1,000ตำลึงทองเพื่อออกจากระบบหรือไม่ก็ตายตายเท่ากับแพ้เงินรางวัลเป็นศูนย์
ฉันมีเงินที่ไหนล่ะ แล้วยังมีต้องถูกเผาตายถึงจะออกจากเกมได้อีก แล้วยังพอมีวิธีอื่นอีกไหมอะขืนเป็นแบบนี้ได้ตายกันหมดพอดี
รักษาตัวด้วย
ไป ไปโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เมียจ๋า
อะไรเนี่ยมาจากไหน
ทำเมียข้าเหรอ
โอ้โห จับไว้จับไว้
ลม
จับไม่ได้เลย
เสินนัว เสินนัว ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร แค่พิษตกค้าง
คนเยอะเกินไปสู้ไม่ไหวหรอกเจ้าไปเถอะพวกนั้นต้องการตัวข้า
ข้ารับปากจะปกป้องเจ้า จะไปได้ยังไง ลูกผู้ชายตายเป็นตายไม่ต้องเว่นเวอร์ แค่นึกไม่ถึงว่าต้องมาตายด้วยน้ำมือคนสารเลวพวกนี้ เฮ้ย โอ้ย ย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เสินนัว
หยุดนะ ทางการมาเลิกสู้กันซะ
ใครมานะ
มาแล้ว
ใครไม่เกี่ยวถอยไป
เร็วเข้าเร็วเข้าตามไป วางอาวุธลงอย่าขยับเลยหยุดหยุดหยุด
วางอาวุธลง
น่ากลัวจังเลยปลอดภัยแล้ว
วางอาวุธลงให้หมด หลีกไปซะ